เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
เลยทีเดียวนะครับสำหรับคนเก่งอย่าง Lamar Jackson เนี่ยนะจ่าแฉ่งเองก็ได้เชิญชวนให้ติดตามดูชมกันมาตลอดนะครับเพราะว่าชอบใจนะครับและ Lamar Jackson เนี่ยนะฮะก็เป็นหนึ่งในประเภทดาวรุ่งนะฮะเมื่อ 3-4 ปีก่อนโน้นนะครับเมื่อ 30 ปีก่อนโน้นทางด้านของ Baltimore Ravens นะครับในขณะนั้นแม้จะมีโจแฟลโกซึ่งนำทีมไปเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์มาหนหนึ่งเนี่ยนะอยู่ในทีมต่อสัญญากันไปค่าตัวแพงลิ่วแต่ว่าก็มีอาการบาดเจ็บนะฮะ ส่ออาการก็เลยทำให้ทางทีมต้องเตรียมตัวหาคนมาช่วยในสุดแล้วเนี่ยก็ตามเลือกในสุดก็มาเลือกเอาทางด้านของ Lamar Jackson มา Lamar Jackson เนี่ยนะครับก็มาจากทางด้านของลุยส์วิลครับ เรียนจบมาจากลุยส์วิลนะฮะแล้วก็ไม่ได้จบด้วยปี3นะฮะขอออกมา ให้รับตัวเพื่อเข้าสู่อาชีพซึ่งทางด้านของ ทีมนะฮะเลเว่นก็ไปเอามานะพอเตรียมตัวที่จะมาเผื่อไว้เพื่อให้มาช่วยโจแฟรโกนะฮะเขาก็มาเป็นตัวสำรองโจแฟรโกครับ Lamar Jackson เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่จ่าแฉ่งเรียนท่านผู้ฟังเสมอว่า คนเก่งในระดับมหาลัยเนี่ยมักจะขึ้นมาแล้วต้องจับตาดูในระดับอาชีพเสมอ Lamar Jackson ก็เป็นหนึ่งในคนที่เคยได้รางวัล Heisman Trophy ซึ่งเป็นรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประเภทมหาลัยเนี่ยเขาได้นี่ครับตอนเรียนปี 2 ด้วยซ้ำไป ได้รางวัล Heisman Trophy เนี่ยตอนเป็น sophomore หรือปี 2 ด้วยซ้ำไปนะ ตอนเด็กๆเขาอยู่ที่ฟลอริดา ยากจนมากครับคุณพ่อเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กนะฮะอายุ 7-8 ขวบคุณพ่อก็เสียชีวิตแล้วแต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็เลี้ยงดู สู้เต็มที่อยู่ในสลัมยากจนแต่ว่า รักดีก็ส่งลูกไปเรียนหนังสือแล้วก็ให้บังเอิญลูกก็รักดีชอบเรื่องของการกีฬาเล่นกีฬาได้นะครับโดยเฉพาะอเมริกันฟุตบอลเป็นทั้งควอเตอร์แบ็กเป็นทั้งตัววิ่งเป็นอะไรหลายอย่างนะครับก็เลยโด่งดัง ก็มีมหาลัยมาทาบทามเยอะนะฮะแต่ว่าเขาเลือกที่จะมาลุยส์วิล เพราะว่าลุยส์วิลเนี่ย ทางด้านของโค้ชในสมัยนั้นบอกเขาว่ามาอยู่กับฉันแล้วฉันให้แกเล่นในตำแหน่งควอเตอร์แบ็กอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปเป็นปีกไม่ต้องไปเป็นตัววิ่งเนี่ยทีมอื่นๆก็อยากจะเอาเขาเป็นปีกบ้างเป็นตัววิ่งเพราะเขาเล่นได้ดีหลายๆตำแหน่งและรูปร่างก็ไม่สูงใหญ่เกินไปแต่ว่าทางลุยส์วิลเชื่อมั่นว่าเขาเล่นควอเตอร์แบ็กได้บอกให้มาอยู่ด้วยกันก็ดึงมาอยู่ที่ลุยส์วิลครับแล้วไปอยู่ลุยส์วิลครับพอปีแรกก็โอเคครับเป็นน้องใหม่ก็ว่ากันไปแต่พอขึ้นปี2เนี่ย เขานำทีมลุยส์วิลนะครับไปสู่ชัยชนะแล้วในปีนั้นเขาเองก็ได้รางวัล Heisman Trophy ครับ จำไม่ได้แล้วว่าขว้างไปเท่าไหร่แต่ว่าโอ้โหตื่นเต้นกันมากแต่เขาคว้ารางวัล Heisman Trophy มาได้พอเข้าไปอยู่ปี3เกือบจะได้อีกปีซ้ำซ้อนเลยนะเขาก็มาสิทธิ์ลุ้นอยู่มาอีกว่าจะทำคะแนนขว้างมาดีอีกแล้ว จนมีคนเสนอว่าให้คว้ารางวัล Heisman Trophy อีกปีได้ไหมเนี่ยปรากฏว่า แพ้ไปในปีที่ 3 ปีที่เขาอยู่ปี 3 เนี่ยแล้วส่งชื่อเข้าไป Heisman Trophy เป็นปีที่ 2 เนี่ย ก็ได้รับโหวตเพียงแค่ที่ 3 ก็ไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ได้มาหนและประกันการันตีชีวิต เขาก็เลยประกาศว่าเขาไม่เรียนปี 4 นะ ขอ ออกไป draft ตัวเลย แล้วในสุดก็เนี่ยทางด้านของ Baltimore Ravens ก็มา draft ตัวเขา โดยใน draft รอบแรกเนี่ยแต่ว่าเป็นทีมคนกันสุดท้ายสุดท้ายก็ไปอยู่ แล้วก็มาเป็นตัวสำรองให้กับโจฟรักโกนะครับในปี 2018 นะฮะท่านผู้ฟังมาอยู่ปี 2018 ก็มาเป็นตัวสำรองให้โจแฟรโกจนกระทั่งนะครับช่วงปลายๆฤดูโจแฟรโกนั้นบาดเจ็บครับ เขาก็เลยได้เป็นตัวจริง แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นตัวจริงตลอดเลยนะครับพอโจแฟรโกก็ไม่หาเจ็บหาเจ็บแล้วทางทีมก็บอกไม่เอาละเพราะว่า จะต้องจัดทีมใหม่แล้วสร้างทีมใหม่แล้วนะครับต้องให้ทางด้านของ Lamar Jackson เป็นผู้นำแล้ว ทุกอย่างต้องเกียร์ไปในการที่จะสร้างให้ Lamar Jackson โจแฟรโกก็เลยต้องเป็นพเนจรนักรบพเนจรไปอย่างที่เราทราบกัน แล้วเขาก็อยู่กับเรเว่นมาตั้งแต่นั้นครับ พอในปี 18 นะฮะเขาขึ้นมาแทนโจแฟรโกเนี่ยก็นำทีม ไปเข้าเพลย์ออฟได้ แต่ก็ไปตกซะในรอบแรกนะฮะก็เข้ามาเพลย์ออฟอันแรกก็น่าจะ wild card ก็ตกเลย พอมาขึ้นปี 19 ปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งความสำเร็จของเขา โอ้โห เขาทำสถิติในปี 19 นี้เยอะแยะมากนะ จนได้รับการโหวตให้เป็น MVP ของปีเลย NFL MVP ของปี 2019 เป็นของ Lamar Jackson เลยนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังเป็นทีม All Pro ทีมแรกนะฮะ แล้วก็ได้ทีม Pro Bowl ทีมแรก แต่หลายแต่หลายอย่างครับ ในปี 2019 นั้น แล้วนำทีมขึ้นมาผ่านเข้าไปอีกนะฮะ แต่ว่าก็อีกครับโชคไม่ดี ชนะไปหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วพอครั้งที่ 2 ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ ก็เลยร่วงไปอีก โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่เจ็บปวดมากสำหรับ Lamar Jackson ปีที่2เนี่ยเล่นเต็มที่เต็มที่เป็นในฐานะที่เป็นขุนทัพ อุตส่าห์เข้ารอบมาเล่นเพลย์ออฟก็ไม่ผ่านอีก ตกน็อกหนเดียวอีกเหมือนกัน จนปีที่แล้วนะครับ 202 2020 นี้ ก็เอาอีกฮะเขาก็กลับมาอีกนำทีมมาอีกครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยปรากฏว่านะครับอุตส่าห์ผ่านมาได้ 2 ครั้งแล้วนะฮะ จาก wild card มาแล้วก็มา division มา ในรอบ division นั่นเองครับ มาเจอกับนี่แหละครับ Buffalo Bills ใครชนะก็จะได้เป็นแชมป์ของ AFC ขึ้นมาชิงกันในชิงแชมป์สาย AFC แล้วเขาแพ้ให้กับทางด้านของ Buffalo Bills นะครับในนัดชิงแชมป์สายก็เลยไม่ได้มาสู่ซูเปอร์โบว์ให้เราเห็นนะก็ตกกันเพียงแค่นั้น และทางด้านของ Buffalo Bills ก็มาซูเปอร์โบว์นะครับก็มาชิงแชมป์สายไม่ใช่มาซูเปอร์โบว์ก็มาชิงแชมป์สายกับแคนซัสนะฮะ มาตกตรงนั้น ก็เลยยังมาไม่รอดอยู่ดีครับ ทางด้านของ บิลซึ่งชนะก็มาเจอกับแคนซัสแล้วมาแพ้แคนซัสไป แล้วแคนซัสค่อยมาแพ้แทมเปอร์เบย์อย่างที่เราทราบกันเมื่อปีกาย วาสนาของ Lamar Jackson เนี่ยแม่มันก็จะคล้ายๆว่ามันยังไม่ถึงสุดยอดสักทีหนึ่งอุตส่าห์โด่งดังนำทีมเข้ารอบมาแล้วนะฮะแต่ในสุดแล้วก็ยัง มาหยุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย ก็อยากจะดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะฮะจะนำทีมไปถึงไหนอย่างไรนะครับก็เรียนเชิญชวนให้ติดตามกันนะครับท่านผู้ฟังสำหรับ Lamar Jackson ครับซึ่งเล่นได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ